ส่องความสวยสาวโปรไฟล์ดี ที่ครูไพบูลย์คุกเข่าบรรจงสวมแหวน โซเชียลแห่แสดงความยินดี เมื่อครูไพบูลย์แสงเดือน โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กคุกเข่าสวมแหวนให้ปูเปี้ยว สุชานิกาสาวก มิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 พร้อมแคปชั่นระบุว่า คืออัปสราหลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นแฮชแท็กถึงเวลาที่ผมกับน้อง ต้องบอกความจริงสักทีหลายคนตามไปส่องวาร์ปวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องความสวยของสาวปูเปี้ยวกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าสวยดูแพงมากๆ แถมหุ่นดี มองมุมไหนก็เป๊ะ perfect จนหลายคนอิจฉาวาสนาครูไพบูลย์อย่างไรก็ตามรอครูไพบูลย์ออกมาเปิดใจอีกครั้งนะคะ